รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นทหารแล้วทาไมต้องอ่านหนังสือเยอะๆอย่างกับเป็นคุณครูสอนประวัติศาสตร์เลยยิ่งเป็นทหารสิยิ่งต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเอาบทเรียนในอดีตมาใช้วางกลยุทธ์ยังไงละ่ะก่อนจะออกรบก็ต้องมีการวางแผนก่อนใช่ไหมคะถูกต้องแล้วจ้ะก,การวางแผนสู้รบนั้นสําคัญมาก จนบางครั้งแม้เราจะมีจำนวนคนที่น้อยกว่าเราก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้อย่างที่รัชการที่หนึ่งและกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหานาถได้ใช้พระปีชาทั้งในด้านการวางแผนและสู้รบจนไทยรอดพ้นศึกก้าวทับมาได้ตะวันอยากฟังค่ะคุณปู่อืมศึกก้าวทับเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดหลังศึกเสียกรุงศรีวิทยาครั้งที่สองผู้นำทัพฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ครองแผ่นดินอมรปุระ หรือที่รู้จักกันันนามว่าพระเจ้าปดุงยกทัพเข้ามาเก้าทัพมีกำลังพลถึงกว่าแสนเข้ามาห้าทิศทางมีเส้นเชียงใหม่เส้นระแหงเส้นสิงขรเส้นถลางและเส้นดานพระเจดีสามองค์เพื่อให้กองทัพไทยกระจายกำลังไปตั้งรับเป็นหลายทิศทางจนขาดกำลังทุนโอ้โหอย่างนี้เราจะไปสู้เขาไหวหรอครับเนี่ย ก็เพราะราชการที่หนึ่งโปรดให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสียงหนาถเป็นผู้นำทัพเพราะองค์ทรงมีการข่าวที่มีประสิทธิภาพล่วงรู้ยุทธวิธีและจุดอ่อนด้านสมเีของข้าศึกแต่ต้นมือจึงเตรียมการตั้งรับได้อย่างรัดกุมยังไงล่ะอย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะรับเลยสิแม่ เขาชนไก่ใกล้สมรภูมิทุงราญญาพุทธศตกราษ2328เขาร้องอะไรกันเสียงดังเนี่ยรุนไงแม่มีพิ่ทหารเต็มเลยแล้วลองไปดูกันเถอ เป็นพระมหาการุณาธิคุณที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จยกทัพขึ้นมาช่วยทัพของเราขอให้พวกเจ้าจงยอมสู้ตายถวายชีวิตร่วมใจปกป้องอาณาประชาราษและพระพุทธศาสนาเราต้องได้ใช้ในศึกครั้งนี้โอ้โหสุดยอดแค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะเด็กพวกนี้ยง<ะ>มาแอบดูอะไรเอ่อพวกผมคนไทยครับพวกเราเดินหลงทางมาเฉยเอาเถอะพยายามศึกเช่นนี้ เด็กๆอย่างพวกเองอย่ามาเที่ยวเล่นมันอันตรายนะครับผมพอดีผมอยากเป็นทหารเหมือนกันนะครับเลยมาขอดูหน่อยอย่างนั้นดอกเหรอแต่จะเป็นทหารได้มันต้องมีนี่นี่ผมเหรอคะไม่ใช่ข้าหมายถึงต้องมีความคิดอ่านตั้งหากแล้วดูอย่างพระเจ้าอยู่หัวและกรมพระราชวังบวลสิถ่านทรงวางแผนตั้งรับข้าศึกเรือนแสนเป็นอย่างวิเศษ จนเราโจมตีทับค่าสึกไปได้หลายครั้งแล้วนะเห็นทีใครชนะคงจะอยู่ที่เราเนี่ยแหละชนะแน่นอนครับสู้ๆนะครับพี่เออสู้อยู่แล้วแต่พวกเองนะกลับไปได้แล้วนะต้องกลับแล้วสินะโอเคแก็ดแก้วคุณปู่ครับไม่อยากรู้ว่า คนเราก็น้อยกว่าแล้วอย่างนี้เราชนะศึกก้าทับมาได้ยังไงครับเราใช้วิธีการตีลัดตัดสเสบียงและใช้กำลังหยุดทับหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ยึดที่มั่นใดได,ได้กำลังทับหลวงก็ยกลงมาช่วยไม่ได้เพราะเกจะถูกตัดสเสบียงทำให้ต่อมาข้าสึกขาดเสบียงหนักจนต้องถอยทับไปไงละ่ะเฮ้ยเจออย่างนี้เป็นเมก็ไม่กล้าสู้ครับ เมื่อตอนที่คนไทยสมัยนั้นต้องเจอกับศึกก้าวทัพคงน่ากลัวน่าดูแต่ก็เพราะในหลวงรัชกาลที่หนึ่งและกรมพระราชวงบวรที่ทรงพระปีชาสามารถใช้กำลังน้อยสู้กำลังมากจนได้รับชัยชนะทำให้ชาวไทยอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ พระไตรปิฎกเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระสาวกเอาไว้แต่เล่มนี้เป็นแค่เล่มย่อนะของจริงไปเป็นตู้เลยละ่ะนู่นไงตะว,วันสงสัยพระท่านมาร่วมการสังขยาณา <c oughs> เขาเรียกว่าสังขยานาตั้งหากโหมีพระสงฆ์มาเยอะแยะเลย